ดีครับทุกคน เย่เย่ กระโดดสิมะลินั่นแหละ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไป ปล้นธนาคารใน map Brookhaven เย่เย่เย่ไปกันเลย
แป๊บนึงนะขอเปิดเสียงเปิดไฟก่อน โอเคไปกัน
ไปพวกเราไปปล้นธนาคารกัน อืมธนาคารอยู่ตรงหน้าพอดี เห็นไหมล่ะปล้นธนาคารเนี่ย ว่ายน้ำไปเลยมั้ง ไม่ต้องเดินไปไหนมาก ถูกแล้วปะ โอเคมาลิหยิบบัตรนะ
โอเคไป
เดี๋ยวมีคราวนี้มีขอเป็นคราวนี้ตรงนี้จะระเบิดนะ หยิบบัตรปิดเดี๋ยวมีวางระเบิดก่อน
พี่มี่ระเบิดไม่เป็นเดี๋ยวไม่ทำให้ ไม่เป็นไร
โอเคไม่เป็นไรขอบใจที่เป็นดวงพึ่ง
ตุ๊บเอาใหม่
ลบระเบิดก่อนไหมล่ะ
ขอระเบิดอันนี้ก่อน โอเค
มันยังไม่ได้อ่ะ
เอาใหม่ เอาใหม่
ต้องเอา ต้องวางไว้ใกล้ๆประตูน่ะมันถึงจะเปิดได้ เฮ้ยเราทำได้แล้วเร็ว
ไปเร็วดีก่อน
สัญญาณเตือนเร็วหนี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 
เปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย
หนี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  จบไปครับทุกคนกับการปล้นธนาคาร ครั้งนี้ใครที่ชอบคลิปของเรา
เอาไปเร็วเอาตังค์ไปก่อน
ใครที่ชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์และกดกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ต่อไปจากพี่ตูมี่ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเป็นคลิปสั้นๆจบแล้วครับสวัสดีครับ